ครูบาอาจารย์เคยบอกไว้ว่า ไอ้ไข่เนี่ย เหมือนกับพลังงานของคุณ มันเหมือนกับว่าไข่เนี่ยถ้ามันแตก ไข่ดงไข่แดงไข่ขาวมันก็มาลงกงเก่งไปใช่ไหมคะ สนามพลังงานของคุณ เหมือนกับไข่ใบนั้นอะไข่ไก่ไข่เป็ดไม่สน ถ้าเกิดคุณรักษาพลังงานการสั่นสะเทือนของคุณไม่ได้ คุณก็จะถูกเจาะในศาสตร์แขนงสิ่งเหล่านี้ ระดับสากลเขาให้ความสำคัญมากๆ ไม่เกี่ยวกับดวงกับปี แต่เพราะมนุษย์เนี่ย เราจะครูทาร่าอยากให้คุณเข้าใจนะ มันไม่ใช่จะไปโอครูทาร่าอ่านหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณเกี่ยวกับ vibration เกี่ยวกับโอ้โหหลายอย่างมาก แล้วองค์ครูทาร่าอยากบอกคุณว่า การสื่อสารสำคัญมาก ๆ ที่คุณจะต้องเข้าใจ ไอ้ไข่นั้นน่ะ คุณรู้ไหมว่า มันมีมูลค่ามากมายมหาศาลที่จะสร้างชีวิตของคุณไม่ใช่แค่วัตถุ แต่สุขภาพ การเงินความสัมพันธ์ ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งทุกอย่าง แต่มนุษย์ไม่ค่อยรู้ มนุษย์ส่วนใหญ่ แม้แต่ครูทาร่าในอดีตเราจะโฟกัสข้างนอก เฮ้ย อากาศอะเฮ้ย ดารา เฮ้ย คนเนี้ย เฮ้ย เศรษฐกิจอะหรือแม้แต่ในยุคปัจจุบันนี้ คุณสังเกตดูก็แล้วกันสื่อโซเชียลมีเดียไปไวมาก มันไม่ใช่ในยุคเก่าก่อน คุณรู้ไหม สนามพลังงานของมนุษย์ คุณไม่เห็น แต่เมื่อไหร่ถ้าไอ้ไข่ใบนั้นมันถูกเจาะ เหมือนกับลูกโป่งที่มันรั่ว โอ้โห ลูกโป่งมีรอยรั่วมันเกิดอะไรขึ้นคะทุกคน มันเกิด มันก็แวบ มันก็ค่อยๆแวบ เช่นเดียวกับสนามพลังงานหรือสนามออร่าของมนุษย์ เมื่อไหร่ คุณฟังดีๆ ไม่เกี่ยวกับดวงกับปีค่ะ เวลาที่คุณจะเอาอะไรในชีวิตของคุณ คุณไปแบบคนธรรมดาไม่ได้ ไม่มีทาง คนที่ประสบความสำเร็จและมีปัญญา รากฐานที่ต้องแน่นที่สุด ต้นไม้ที่คุณจะสร้าง ต้นไม้ของคุณ ไข่ใบนั้นของคุณลูกโป่งลูกนั้นของคุณ คุณจะต้องดูแล คุณรากของต้นไม้ของคุณมันจะต้องมั่นแบบแข็งแรงมั่นคง อันนี้ไม่ได้พูดเล่น สนามพลังงานของคุณ เวลาที่มันถูกโจมตี เนื่องด้วยเหตุการณ์ใดก็ตาม ถ้าเกิดคุณลืม แม้แต่การสั่นสะเทือนของคุณ คุณอยู่ในคลื่นที่เฮ้ยกลัว กลัว เฮ้ยทุกข์อะ วิตกกังวลอะ เครียดอะ โกรธอะ อิจฉาริษยาเสียใจอะ น้อยใจ และเวลาที่คุณไม่มีสติเมื่อไหร่ คุณจะถูกเหตุการณ์ภายนอกหรืออารมณ์ มันจะค่อยๆแทงทะลุเข้าไปในไข่ใบนั้น ในลูกโป่งลูกนั้น มันจะมีรู1รู2รู3คนเก่ง เขารักษาสิ่งเหล่านี้ คุณรู้ไหม?